เอเล้ ชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับตุ๊ตาค่ะ อยู่กับตุ๊ตาเช่นเคยค่ะพี่น้อง ว่านี้ขึ้นไปแม่เพิ่นอาบน้ำให้เพิ่งเสร็จ วันนี้แอลสิไปเที่ยวกับพี่น้อง ไม่ยอมอยู่เลยทางบ้านเนี่ย เพิ่นเป็นสาวแล้ว ไม่ยอมอยู่ทางบ้าน ตอนนี้พาเพิ่นย่างมาเอาถุงรองเท้า ถุงรองเท้าที่ออฟฟิศนะจ๊ะ ตุ้งตุ้งตุ้ง อยู่ไสน้อ อยู่ไสน้อ โอ้ย มื้อนี้ก็ต้องไปนอนกับป้าแจ๋วอีกแล้ว เพราะว่าสิซ้อมใหญ่กันนะคะพี่น้อง น้องต้องไปนอนกับป้าแจ๋วอีกแล้วนะ นี่ ออฟฟิศ ถึงออฟฟิศแล้ว ใช้รองเท้าอีหนู ใส่รองเท้าตรงนี้ น่าก็บ่เห็น มา ยังไม่ผิดแล้ว คุณนายกะ <laughs> วัน ทู ทรี อะ ตูตะอยู่ไหน ตูตะอยู่ไหน อยู่นี่ตะ อยู่นี่ตะ อันนี้มานี่ แม่พาเขานี่ ตะสบายดีหรือเปล่า ตะสบายดีหรือเปล่า มาแล้ว น้ำก่อนนะ มาแล้ว ใส่ถุงรองเท้าหนูนะ อยู่นี่ตะ อยู่นี่ตะ ตะสบายดีหรือเปล่า มาแล้ว รองเท้าอีหนูอยู่นี่ นี่เดินมารองเท้าที่ห้องแต่งตัวของคุณแม่ นี่ค่ะ ซื้อมากับแม่เพิ่นค่ะมื้อนั้น พากันไปมุกดาหาร ไปย่างอยู่นั่นพี่น้อง ไปย่างอยู่ริมโขง รองเท้าคู่หนึ่ง ไปแต่งถวยกันเลย ไปแต่งถวยกันเลยค่ะ เพิ่นยืนถ่ายอยู่อันน่ะห้องค่ะพี่น้อง เฮ้ย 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 ยินนะ ไป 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 กลับกันแล้วจ้า ขึ้นบนบ้านก่อนจ้า เออ คนสิไปเที่ยวอย่างเดียว นี่หนูน่ะ ไปเดี๋ยวนี้จ้า ไปเดี๋ยวนี้จ้า จ้า ไปเดี๋ยวนี้จ้า แต่เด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  แต่เด แต่เดเด แต่เด แต่เดเดเด ครู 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 แต่เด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  เพิ่งมาแล้วบัดนี้ หิว พี่หิวพี่หิว นอนหงายปังหงาย ดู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  จะพาหนูไปเที่ยวแล้วค่ะคุณแม่จะพาหนูออกไปข้างนอกค่ะตอนนี้เราคุณแม่แต่งตัวเสร็จก่อนจ้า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  ตอนนี้ก็รออยู่ในรถรอคุณแม่นะคะ ไปเรากำลังจะไปกันแล้วค่ะ ใส่รองเท้าแล้วนี่แหละใส่รองเท้าแล้วอ่ะใส่เท้าใส่เท้า ใส่เท้าเร็วค่ะ อุ้ยชุดสวยเลยค่ะพี่น้องมันเนี่ย ชุดสวยจัง เอาใช่ใช่ เอา อีหนู หมูหน่อยหมูหน่อย หมูหน่อยจะหมูน้อยไหนไหนไหนเท้าหนูไปไหน นี่ไงนี่เอาไงมึง อ่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บ้าบ้ามาดึงออกอีหล่ะใส่ถุงใส่รองเท้าเร็วไม่ดึง อีหนูใส่รองเท้านี่ใส่เท้าใส่เท้าใส่เท้าอ่ะงัดเข้าไปเร็ว ปึ๊บปึ๊บอ่ะอย่าเด้อเธอหัดใส่เองแล้ว แม่มาแล้วคุณนะ แม่มาแล้ว แม่มาแล้วค่ะ จะออกเดินทางแล้วค่ะใส่เท้าค่ะ อะไร โอ้ยแม่เพิ่นมาแล้วค่ะพี่น้องออกเดินทางกันเลยจ้าไปเที่ยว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  พี่น้องหลังจากที่ไปข้างนอกกับนาริตานะคะพานาริตาไปเที่ยวนะคะไปส้มข้างนอกแล้วค่ะไปหาสั่งพาพี่เบี้ยไปสั่งโต๊ะเก้าอี้มาใหม่นะคะพี่น้อง นี่ก็ได้โต๊ะนี้มาใหม่นะคะโต๊ะกลางรับรองในห้างพรุ่งนี้นะคะในห้างท็อปไลน์มิวสิกนะคะสีมาเบิงค่ะพี่น้องมาจัดงานรวมกันนะคะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของท็อปไลน์ไดมอนด์นะคะพรุ่งนี้ก็เลยตอนนี้ พอกลับมาถึงบ้านนี่ก็เลยล้างแก้วล้างหยังค่ะพี่น้องเตรียมของต้อนรับในห้างค่ะเพราะว่ามืออื่นเอสิยากมือนี้ก็ยากแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวเตรียมมันนี่เสร็จเสียอนุมัติต่อแล้วค่ะก็ต้องทำงานอนุมัติต่อนะคะ มาเตรียมมันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมืออื่นมันสิบอดเรียบร้อยเดี๋ยวเขาเตรียมไว้เลยเพิ่นมาเพิ่นก็สิได้กินเพิ่นอยากกาแฟอยากหยังก็สิได้กินเลยนะคะ นี่ จัดสักครู่นะคะเดี๋ยวมาดูตอนเอจัดเสร็จนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งตอนเอจัดเสร็จค่ะพี่น้องว่าสิ เรียบร้อยสวยงามแค่ไหนนะจ๊ะ จากสภาพที่เห็นเมื่อกี้นะคะตอนนี้เขาจัดเสร็จแล้วค่ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ อันนี้โซฟารับค่ะรับในห้างนะคะรองรับ อันนี้แต่แตรนจัดเสร็จแล้วจ้า มุมทานกาแฟของเรา นี่นะคะจะเป็นระเบียบค่ะพี่น้อง นี่ เตรียมแก้ว นี่แก้วกาแฟน่ารักไหมคะแก้วกาแฟ นี่นะคะ พร้อมค่ะ ตอนนี้กำลังซ้อมกันอยู่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังซ้อมกันนะจ๊ะ มีพี่เด่นชัยแม่บัวผัน พี่ศรีจันทร์แล้วก็อาจารย์สมจิตบ่อทองนะคะ มากันครบแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังซ้อมกันอย่างดูเดือดเมามัน มื้ออื่นรอลุ้นกันเลยค่ะว่า ผลงานของค่ายยักษ์ใหญ่สิออกมาแบบใด ม่วนแน่นอนค่ะพี่น้อง ไผบ่ทันซื้อรีบซื้อบัตรจองตั๋วกันนะจ๊ะ พรุ่งนี้ถ้าจะโอนช้าจริง แนะนำไม่ต้องโอนเกินเที่ยงนะคะพี่น้อง อย่าโอนเกินเที่ยงเด้อ เพราะว่าคิวอนุมัติมันหลายค่ะพี่น้อง คันได้เข้าช้าก็มันสิบ่ทันเบิ่งนะคะ มันก็สิได้เบิ่งย้อนหลัง นี่ก็สิเป็นห้องแต่งตัวค่ะพี่น้อง นี่ชุด ไปแต่งตัวนำค่ะ รอบว่าหันนั่น พี่แพ้วขอมาแต่งตัวอยู่นี่ค่ะ เพราะว่าห้องมันว่างเนาะค่ะ เพราะว่าปกติแต่งอยู่ห้องนู่น วันนี้เดี๋ยวถ้านายห้างมาห้องนี้ พี่แพ้วอาจจะกลับไปแต่งห้องทำงานเก่าค่ะ นี่นะคะ จัดเสร็จแล้วเข้ามาก็ชงกาแฟดื่มได้เลยจ้า ต่อไปนี้ก็สิเป็นบรรยากาศของการซ้อมค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะจ๊ะ ค่ะพี่น้อง หลังจากเฮาจัดของให้เบิ่งแล้วว่าสิพาเบิ่งบรรยากาศการซ้อมนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งค่ะพี่น้อง รัดมาตอนอาบน้ำนอนเลยก็แล้วกันค่ะ มื้อนี้มีเพื่อนร่วมห้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาวโกกีค่ะ <laughs> อันคุณแม่บัวพันธุ์นั่นเพิ่นไปแต่งหน้าในหั้นแล้วเพิ่นก็นอนห้องโกกีค่ะพี่น้อง โกกีเลยได้มานอนนำเอ
พี่เอแทน
จ้า นอนนำเอ เฮาก็สิเข้านอนแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตีได้แล้วโกกี ตี 4 ค่ะพี่น้อง
4 แล้วค่ะ
เดี๋ยว 10 โมงเช้าสิไปอันธุระไปหาซื้อของอีกค่ะกับน้องโกกี สำหรับคลิปเอเร่วันนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ